สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ หากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่ ใน100 เกมของโรเจอร์นะครับทำให้เลสเตอร์เนี่ยมีกำไรมหาศาลจากแม็กควายและก็โคเข้าใกล้แชมเปี้ยนลีกเป็นฟุตบอลที่น่าทึ่งและก็การล่มสลายของโปรเจกต์รีสตาร์ท ซึ่งตอนนี้นะครับโรเจอร์เนี่ยคุมทัพเลสเตอร์ครบ100 เกมเป็นผู้จัดการทีมที่นำสโมสรผ่านเข้าสู่รอบยูโรปาลีกตั้งแต่เข้ามาถึง อย่างไรก็ตามนะครับความล้มเหลวของฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยพลาดที่ได้แชมป์ลีก ผู้จัดการทีมเนี่ยได้เซ็นสัญญาอย่างชาญฉลาดแล้วก็ขายผู้เล่นด้วยค่าธรรมเนียมก้อนโต แล้วก็สปอร์ตเมลนะครับหยิบประเด็นการพูดคุย10ประเด็นจากการแข่งขันในศตวรรษของเขา 1. การกลับมาของฟุตบอลยุโรป เลสเตอร์เข้าสู่รอบรองชนะเลิศของแชมเปี้ยนลีก เมื่อปี 2016 ถึง 2017 แต่พวกเขาเนี่ยพ่ายให้กับ แอตเลติโกมาดริดนะครับจากนั้นพวกเขาก็ไม่ได้สัมผัสกับการแข่งขันฟุตบอลยุโรปอีกเลยโดยที่เคลาดิโอ รานิเอรี ไม่สามารถทำให้พวกเขาเนี่ยคว้าอันดับได้ จากนั้นเนี่ยโกลสปูเอลทำให้สโมสรสู่อันดับที่ 9 โรเจอร์เข้ามาสู่ทีมเลสเตอร์นะครับตอนครึ่งทางของฤดูกาล 2018 ถึง 2019 พวกเขาจบอันดับที่ 9 ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผ่านเข้ารอบยุโรป ซึ่งมีจุดมุ่งหมายก่อนที่การแข่งขันเต็มฤดูกาลแรกของเขาเป้าหมายนั้นความสำเร็จเมื่อเลสเตอร์นั้นจบอันดับที่ 5 และก็คว้าตำแหน่งแชมป์ยูโรปาลีกในช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลแต่เลสเตอร์เองนะครับไม่สามารถผ่านเข้ารอบ 32 ทีมสุดท้ายได้หลังจากการพ่ายแพ้สลาเวียปรากแล้วก็สลาเวียปรากเนี่ยได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวด้วยการเอาชนะเรนเจอร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โรเจอร์หวังอย่างยิ่งว่าจะได้ตั๋วเพื่อลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าแม้ว่าเขาเนี่ยจะรับแรงกดดันมากแต่ต้องลงแข่งขันกับเซลติกและก็ลิเวอร์พูล 2. Project Restart ในขณะที่การคัดเลือกของศึกยูโรปาลีกจะประสบความสำเร็จแต่เลสเตอร์นั้นต้องอยู่ใน4อันดับแรกไปจนถึงเกมสุดท้ายของฤดูกาลการชนะเพียง2ครั้งจากการแข่งขัน9นัดทำให้พวกเขาเนี่ยพลาดตำแหน่งในแชมป์ลีกโดยทีมหมดแรงนะครับหลังจากที่กลับมาเล่นอีกครั้งของลีกเมื่อเดือนมิถุนายนนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่รับการพูดถึงในฐานะผู้ท้าชิงตำแหน่งตัวจริงไม่ว่าจะเป็นอันดับที่2หรือ3ในฤดูกาลนี้ก็ตามหลายคนคิดว่าสโมสรเนี่ยจะตกรอบอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากการบาดเจ็บของฮาวิบรานเจมส์ เมดิสันเจมส์จัสตินและก็ผู้เล่นคนสำคัญอื่นๆแต่เลสเตอร์นั้นสามารถรับมือได้แม้จะขาดผู้เล่นคนสำคัญไปเนื่องจากผลงานของชักลัสโซยินซูเวสลีย์โฟโฟนาที่มีประสบการณ์ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทำให้โรเจอร์และก็ทีมของเขามีความมุ่งมั่นมากยิ่งขึ้น 3. การขายด้วยเงินมหาศาล เลสเตอร์แสดงเห็นแล้วว่าพวกเขาไม่ใช่สโมสรที่ยุ่งกับตลาดการซื้อขายนักเตะ แต่เลสเตอร์นั้นเรียกร้องเงินก้อนโตจากสโมสรใหญ่ๆ ในกรณีของริยาดมาเรสถูกขัดขวางไม่ให้ร่วมแมนเชสเตอร์ซิตี้จนกว่าจะรับค่าธรรมเนียมที่สโมสรพึงพอใจถึงขั้นต้องเยี่ยมมากๆ สโมสรเรียกร้องเงินจำนวน 80 ล้านปอนด์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแลกตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งเป็นค่าธรรมเนียมที่ถูกกำหนดไว้แล้ว หลังจากที่พวกเขาเนี่ยต้องจ่ายเงินบางส่วนให้กับสโมสรก่อนหน้า อย่างฮัลซิตี้และก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในรายงานของเบนชิเวลเนี่ยยังได้รับค่าธรรมเนียมก้อนโตที่ย้ายไปเล่นให้กับเชลซีในราคา 50 ล้านปอนด์ซึ่งการขายผู้เล่นทั้งสองคนเนี่ยไปไม่ได้ทำให้ทีมอ่อนแอลงแต่อย่างใดแต่เพราะพวกเขาสามารถคว้าตัวผู้เล่นใหม่มาร่วมทัพได้อย่างชาญฉลาดด้วยเงินที่พวกเขาได้รับมา 4. การเซ็นสัญญาที่ชาญฉลาดเลสเตอร์เนี่ยมีการเซ็นสัญญากับผู้เล่นได้อย่างชาญฉลาดในการซื้อขายนักเตะก่อนที่โรเจอร์จะมาถึงพวกเขายังคงแสวงหาผู้เล่นที่ดีและเหมาะสมกับรูปแบบการเล่นของพวกเขาการเซ็นสัญญากับเวสลีย์โฟโฟนามูลค่า 30 ล้านปอนด์ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมเนื่องจากแข้งวัย 20 ปีรายนี้เป็นหนึ่งในกองหลังที่โดดเด่นที่สุดในลีกฤดูกาลนี้รวมไปถึงการเซ็นสัญญากับยูริโตลมองในราคา 40 ล้านปอนด์นะครับเช่นเดียวกับเจมส์จัสตินในราคา 6 ล้านปอนด์ซึ่งเขามีโอกาสทำเงินให้กับสโมสรได้ก่อนที่เขาจะรับบาดเจ็บในช่วงจบฤดูกาลโรเจอร์มีทีมที่ดีอยู่แล้วนะครับรอบตัวของเขาและเขาสามารถระบุตัวผู้เล่นได้ 5. แผนการรับมือหลังไร้วาร์ดี้ดูเหมือนว่าเจมี่วาร์ดี้นะครับจะท้าทายกับทุกฤดูกาลและผู้เล่นวัย 34 ปีรายนี้ยังไม่แสดงอาการชะลอตัวอย่างไรก็ตามนะครับเลสเตอร์เนี่ยกังวลมานานแล้วเกี่ยวกับการหาผู้เล่นทดแทนในตำแหน่งกองหน้าของทีมเนื่องจากเกมล่าสุดนะครับแสดงเห็นแล้วว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะต้องมีแผนสำรองแล้วเคเลซี่ฮินาโซนะครับทำไปแล้วทั้งหมด 7 ประตูจาก 4 เกมซึ่งล่าสุดของเขาเนี่ยรวมไปถึงการทำแฮตทริกแรกในอาชีพของเขาเกมที่ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ตอนนี้เขาเริ่มอย่างเต็มที่อย่างเต็มศักยภาพด้วยการย้ายมาที่ King Power ครั้งแรกแล้วก็มีความมั่นใจในการเล่นภายใต้แผนของการเล่นของโรเจอร์ซึ่งแข้งชาวไนจีเรียรายนี้ด้วยวัย 24 ยังเหลือเวลาอีกยาวไกลนะครับสำหรับ อาชีพการค้าแข้งของเขาซึ่งเขาเนี่ยสามารถเรียนรู้จากวาร์ดี้ได้อย่างต่อเนื่องและเมื่อถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะพร้อมที่เติมเต็มสิ่งที่เขาขาดหายไปได้ 6. โอกาสในการคว้าถ้วยรางวัล เลสเตอร์เป็นทีมเต็งที่มีสิทธิ์ในการผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศหลังจากที่ผลการแข่งขันในรอบต่อไปเลสเตอร์พบกับเซาท์แฮมป์ตันในรอบรองชนะเลิศของศึกเอฟเอคัพในเดือนหน้าเช่นเดียวกับพวกเขาแข่งกับแอสตันวิลล่าในคาราบาวคัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วทำให้พวกเขาเนี่ยพลาดโอกาสที่จะเข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยความพ่ายแพ้รวม3-2ในเวลานั้นแต่พวกเขาเนี่ยไม่มีวันที่ทำให้ประวัติศาสตร์เนี่ยซ้ำรอยอย่างแน่นอนความรู้สึกจะเหมือนกับฤดูกาลที่แล้วนะครับหากเลสเตอร์เนี่ยแพ้เซาท์แฮมป์ตันที่เวมบลีย์และความพ่ายแพ้ในถ้วยอื่นๆจากการแข่งขันที่ยากลำบากกับอาร์เซนอลในลีกคัพและก็เชลซีในเอฟเอคัพอย่างไรก็ตามการเสมอกันในเกมของฤดูกาลนี้ย่อมส่งผลดีต่อเลสเตอร์มากกว่าการพ่ายแพ้อย่างแน่นอน 7. ฟุตบอลที่น่าตื่นเต้น ทีมของโรเจอร์นะครับมีชื่อเสียงในการเล่นฟุตบอลที่สนุกสนาน ซึ่งมีเพียงแมนซิตี้นะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นที่มีประตูได้มากกว่าเลสเตอร์ จากการไล่ถล่มเซาท์แฮมป์ตัน 9-0 เลสเตอร์เนี่ยกลายเป็นสโมสรเดียวเท่านั้นที่ยิงได้ 5 ประตูในเกมที่พบกับแมนซิตี้ด้วยชัยชนะ 5-2 ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา ในขณะที่ฟอร์มการเล่นของพวกเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น ซึ่งผู้เล่นที่รับการฝึกฝนอย่างดี โดยเจมส์เมดิสันกล่าวในเดือนมกราคมที่ผ่านมาว่า คุณจะไม่ได้เล่นให้กับเบรนเดอร์เจอร์หากคุณไม่ซ้อมให้มากพอ 8. ดึงศักยภาพนักเตะออกมา โรเจอร์เนี่ยสามารถดึงความสามารถของนักเตะที่มีอยู่ในสโมสรออกมาได้ดีที่สุด บรานเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้ จากการทำผลงาน 13 ประตูกับ 4 แอสซิสต์และเขาเนี่ยได้ถูกรับเลือกให้เข้าร่วมทีมชาติอังกฤษในเดือนนี้ หากเขาไม่รับบาดเจ็บที่เข่าเนื่องจากการแข่งขันกับอาร์เซนอล เมดิสันเนี่ยถูกโรเจอร์พัฒนาและฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเช่นเดียวกับวินเฟรดเอนดิดีและก็แคสเปอร์สไมเคิล 9. อยู่ภายใต้เป้าหมาย เลสเตอร์สามารถอยู่ภายใต้เป้าหมายและก็สนุกไปกับสถานการณ์ที่กดดันของพวกเขาได้โรเจอร์พลาดโอกาสในการชนะเขาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าเขาเนี่ยจะมีโอกาสก่อนหน้านี้ก็ตาม เลสเตอร์ขาดเพียง 1 คะแนนจากอันดับที่ 2 และสามารถเข้าสู่เกมได้โดยที่ไม่ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคู่แข่ง6อันดับแรกของพวกเขา และแมนซิตี้เนี่ยทำแต้มห่างไปแล้ว แต่เลสเตอร์ยังมีโอกาสสูงในการจบอันดับรองชนะเลิศในลีกได้ และ 10 ครับ การรับมือกับอาการบาดเจ็บ ผู้เล่นของลิเวอร์พูลนะครับได้รับบาดเจ็บหลายราย เช่นเดียวกับผู้เล่นเลสเตอร์นะครับ และบางคนเนี่ยกล่าวว่าพวกเขาได้รับผลกระทบหนักกว่าเดิมอย่างเจมส์เมดิสัน เจมส์จัสติน ฮาร์บี้บราน เดนิสปราดเป็นผู้เล่นเพียงไม่กี่คนนะครับที่โรเจอร์จะไม่สามารถใช้งานในเร็ววันนี้ การเอาชนะทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีผู้เล่นสำคัญบางคนไม่ได้ร่วมการแข่งขันทำให้เห็นว่าพวกเขามีความแข็งแกร่งมากพอที่จะเป็นผู้ชนะ ลุคส์โทมัส ทิโมธี คาสเตเย่สามารถเติมเต็มและทำเกมได้ดีได้หลายครั้งในฤดูกาลนี้ ในขณะที่มาร์ค อัมไบรตันเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ที่สุดในตำแหน่งฟูลแบ็ก บุกฝั่งทางด้านขวาของทีม นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ